สวัสดีครับ ได้ยินกันไหมเอ่ย ถ้าได้ยินกด1ให้หน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะ มา คือผมว่างแหละอ่ะพูดตามตรงผมว่างนะครับ <laughs> ก็เลยแบบเอ๊ะวันนี้ทำอะไรดีวะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ ก็เลยมีคลิปวิดีโอเก่าที่ เก็บไว้ตอนแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ ตอนที่ลงแล้วก็ตอนนี้มันก็ผมก็ยังอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้กดมันอะผมไม่ คือไม่ว่างกดนะครับทัวร์นาเมนต์ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็เลยกะว่าจะทำคลิป ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็ ไอ้ทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ ใครก็เทรดได้ ใครก็ทำได้ ไม่จำเป็นว่าเอ้ย ผมไม่เก่งเลยอะไรแบบนี้ ผมก็จะมาให้ trick นะครับว่า ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์อ่ะมันมีหลักการอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะ ทัวร์นาเมนต์นะครับมันจะอยู่ซ้ายมือของเรานะครับ ตรงไข่ปลาเนี่ยจุด3จุดเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะมีรายการแข่งขันนะครับ ที่มันตรงเวลาเนี่ยเห็นไหมตรงเวลาเนี่ยนะครับ มันขึ้นเป็นสีส้มนะท่านที่เป็นสีส้มเนี่ยแสดงว่ากำลังเปิดอยู่ กำลังเปิดให้เราเข้าร่วมได้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันขึ้นค่าสมัครว่าฟรีเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคนที่ เป็น VIP ก็ได้แข่งฟรีรอบนึงแค่นั้นเองนะครับเราก็ลงใครว่างก็ลงไปนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำก็คือว่า มันจะมีทัวร์นาเมนต์บางทัวร์นาเมนต์ที่ถ้าใครมีทุนน้อยผมแนะนำให้ลงก็คือพวกทัวร์นาเมนต์ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ false start เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยน่าสนใจมาก แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ เราจะเห็นนะครับว่าค่าสมัครอยู่ที่4ดอลลาร์ แต่ถ้าเราติดอันดับนะ ไม่คิดอะไรมากครับ ขอแค่เนี่ยอยู่แถวๆอันดับ 15ก็ยากอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าอยู่เนี่ยอันดับประมาณ10 15อะไรเนี้ยอันดับ10มันได้ 1,000 ดอลลาร์หมายความว่าถ้าเรามีทุนน้อยใช่ไหมเราก็เตรียมมาสัก40 ดอลสำหรับแข่งขัน เราก็เติมเข้าไปเทรดเติมเข้าไปเทรดเติมเข้าไปเทรดเทรดให้ถึงหมื่นอะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากลองแข่งนะมันก็เป็นการ challenge ตัวเองนะครับ แต่ว่า ถามว่าเอ้ยถ้างี้ ไม่เอาเงินไปเทรดจริงดีกว่าวะอะไรแบบนี้นะครับก็คือมันจะเป็นอีก feel นึงนะครับมันจะเป็นความรู้สึกหนึ่งนะครับในการเทรดแข่งขันนะ ถ้าตอนที่เราเทรดเงินจริงมันก็อีก feeling หนึ่งใช่ไหมครับมันก็เป็นแบบนั้นไปนะครับดังนั้นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนี่ยใครที่อยาก challenge ตัวเองนะครับหรือว่าอยาก มาสักตั้งนึงเว้ยนะลองแข่งดูว่า ทั่วโลกเนี่ยมันจะมีใครเก่าบ้างนะครับเราก็ไปได้นะครับดังนั้น แข่งทัวร์นาเมนต์มันก็ทำได้ถ้าใครว่างนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมก็พยายามแข่งหลายครั้งแหละแต่ไม่รอดสักทีนะครับไปก็ไม่สุดนะครับเพราะว่า เราเทรดเงินจริงไงเราเทรดเงินจริงมาตลอดแล้วก็แข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะครับ ถ้าส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทัวร์นาเมนต์ก็คือทัวร์นาเมนต์อ่ะใครจะลงก็ได้แต่ถ้า เป็นเราเอาเวลาไปเทรดเงินจริงอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะแต่ว่าผมก็อ่ะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเพราะว่าต้องทำคอนเทนต์ลงใน ช่องด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค ลองสักรอบหนึ่งเอาให้มันติดอันดับอ่ะไม่ต้องแบบอันดับโอ้สวยหรูอยู่ด้านบนสุดอะไรไม่จำเป็นผมก็เลยคิดว่าตรงนี้นะครับผมก็เลยเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่4นะครับแต่เดี๋ยวมันก็ร่วงครับเดี๋ยวมันก็มีคนแซงขึ้นไปปื้อผมก็น่าจะได้อันดับประมาณท้ายๆอ่ะนะถ้าไม่พลาดนะครับก็น่าอยู่20กว่าๆเนี่ยนะซึ่ง20กว่าๆมันกำ เงินที่เขาให้เรานะครับเป็นรางวัลเนี่ย มันไม่น้อยนะครับมันหลักพันดอลลาร์เหมือนกันนะเนี่ยถ้าผมติดอันดับ20อ่ะ ผมได้แหละประมาณเกือบ 40,000 บาทนะครับเนี่ยใช่ไหม 39,000 ประมาณเนี้ย นะซึ่งมันก็เยอะนะครับแต่เป็นทัวร์ประจำเดือนแต่ว่าเราไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปนั่งแข่งแบบโอ้โหผมต้องนั่งกดทั้งวันทั้งคืนผมพูดตามตรงมันเสียเวลานะครับไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่ถ้าสมมุติว่า เรายอมเสียเวลาสัก ครึ่งวันหรือ1วัน กด กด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 ถ้าติดก็โอเคถ้าไม่ติดไม่เป็นไรนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้มันดันติดอันดับขึ้นมาแล้วก็มันได้ประมาณ 700,000 กว่าผมเลยโอเคเดี๋ยวมาทำตรงนี้ให้นะครับให้ดูคลิปวิดีโอแล้วก็จะวิเคราะห์ให้ด้วยนะครับว่ามันประมาณไหนเนาะ อ่ะเอาว่าเริ่มเลย นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชม จัดไปจัดไป เอาละ เราจะมาเปิดคลิปวิดีโอรัวไม้แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้แล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ไปครับ เดี๋ยวตอบพี่สมยงนะครับบอกว่าจะมีคอร์สสอนเทรดอีกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ คือมันอยู่ที่ผมแล้วครับ คือผมก็ตัดสินใจอยู่เอ๊ะขี้เกียจสอนนะพูดตามตรงนะครับตอนนี้ไฟในการสอนเทรดผมมันก็เริ่มลดลงนะถ้าผมมีความรู้สึกว่าอยากสอนนะครับเดี๋ยวเปิดให้นะครับ เนาะเดี๋ยวเปิดให้นะครับโอเคไป เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยคลิปวิดีโอ อันนี้ผมเข้าไปเลยนะ เข้าไปตั้งแต่ปลายไส้นะครับตรงนี้ โซนตรงนี้เป็นโซนแรงขายส่งมานะครับนี่เห็นไหมทั้งโซนเนี้ย นะครับแรงขายมันส่งผมเลยเลือกเข้าไปนะครับ แล้วราคามันก็ทิ้งตัวลงมา ที่ผมเข้ามันก็เนี่ยนะครับแท่งก่อนหน้ามีไส้นะครับก็เลยกดไป โอเคไปต่ออันนี้ก็ออเดอร์ถัดไปละมันจะเป็นคลิปไวหน่อยนะครับผมตัดมาแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับออเดอร์มันเยอะตรงนี้ก็ เกิดแท่ง doji นะครับ doji ที่เป็น ลักษณะ แท่งเทานะครับอันนี้จะมีนัยสำคัญนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันทิ้งตัวลงไปนะแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นมานะครับจากแรงส่งของเทรนตรงนี้ที่มันสร้าง นี่นะครับ แล้วสุดท้ายมันก็มาปิดด้านล่างผมก็ชนะนะ ไปต่ออันนี้ผมก็เล่นจังหวะ break out นะครับง่ายๆเนี่ยเห็นไหมมันเบรกปุ๊บนะครับแล้วก็ follow ไปนะครับจากการดูแท่งเทียนด้วยนะครับมันขนาดใหญ่ขึ้นหรือเปล่าดูแล้วเป็นการเบรกจริงใช่ไหมถ้าเป็นเบรกจริงเราก็เข้า follow ไปนะครับ และรูปแบบเนี่ยนะครับแนวโน้มก็เป็นขาลงมานะครับดังนั้นการ follow มันก็ปลอดภัยนะ โอเคแต่ว่าเราต้องดูเรื่องของการเคลื่อนที่ของเขานะดูแล้วท่าทีของเขาเนี่ยเห็นไหมเขาทำท่าจะเบรกจะเบรกจะเบรกสุดท้ายมันก็เบรกนะครับเราก็เลยเข้าไป โอเคไปต่อนะครับจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับตามแนวโน้มเลยครับตลาดที่ผมลงเนี่ยนะครับแข่งตรงนี้เป็นผมเลือก OTC นะเพราะว่า OTC มันวิ่งแบบวิ่งทั้งคืนวิ่งทั้งวันทั้งคืนเนี่ยผมก็เลยเข้าไปนะครับว่างก็เข้าไปเลย โอเคอันนี้ไว้ด้านล่างกัน เนี่ยครับ follow ไปอันนี้จบแล้วนะอันนี้ชนะไปแล้วแท่งแก นะครับเดี๋ยวไวมากเลย ผมจะบอกอะไรตอนที่ผมแข่งอะ ตอนที่แข่งมันเป็นวันที่ประมาณวันที่7วันที่8นะครับซึ่งตลาดในวันที่7วันที่8อะกราฟมันแย่กราฟมันแย่หมายความว่า มันเป็นที่เน็ตหรือว่าเน็ตผมหรือเน็ตเขาไม่รู้นะครับก็คือ มันหลุดอ่ะมันเชื่อมต่อไม่ได้มันเข้าปุ๊บเข้าสักแป๊บมันก็หลุดเข้าสักแป๊บมันก็หลุดนะครับผมก็เลยตัดคลิปมาได้ประมาณนี้แล้วก็ขออภัยแล้วกันนะครับรีบตัดด้วยอันนี้ก็ชนะนะเนี่ย มาต่อตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ก็ follow ไปเหมือนเดิมครับเนี่ยผมเห็นว่า OTC นะง่ายสุดแท่งใหญ่ปุ๊บแท่งเล็กเล็กลงดีดขึ้นไปต่อแบบเนี้ยผมก็ follow แล้วว่ามันเบรกนะครับ follow ไปแต่ไม้นี้แพ้นะ <laughs> ไม้นี้แพ้นะครับนี่มันเป็นการ test zone ใช่ไหมดูแล้วผมมองว่าจะไปต่อได้นะครับแต่ไม่ไปต่อก็เลยแพ้ไปนะครับออเดอร์นี้ ไม่เป็นไรครับแบบนี้นะเป็นธรรมชาตินะครับผมเทรดแพ้บ่อยแล้ว แต่ว่าความสำคัญก็คือ แพ้ได้แต่อย่าแพ้เยอะครับ แพ้ได้อย่าแพ้เยอะ เอาให้ชนะมากกว่าแพ้ก็ได้ตังค์แล้วนะครับ อันนี้ก็ follow เหมือนเดิมเห็นไหม ให้ดูอีกรอบ <coughs> ขออภัยนะครับ อันนี้ ผมเสริมให้ เรื่องของ candlestick มีพี่คนหนึ่งนะครับเขาถามผมว่าน้องบอยเปิดคอร์สสอน candle หรือเปล่า แบบเอา candle ทั้งคอร์สเลยอ่ะ ผมคิดเออว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าจริงๆแล้ว candlestick เนี่ย มันสอดคล้องกับเรื่องของพฤติกรรมราคานะครับ มันเชื่อมกันอยู่ มันเชื่อมกันอยู่ มันเชื่อมกันแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราดูเนี่ยกราฟเส้นกับกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันคือกราฟเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราสามารถ มองกราฟแท่งเทียน เจาะลึกลงไปเห็นกราฟเส้นได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นกราฟเส้นนะ แต่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ชอบแท่งเทียน โอเคได้ คุณก็ใช้กราฟเส้นไปเลยครับ คุณไม่ดูพฤติกรรมการเปิดปิดไส้เทียนอะไรต่างๆ คุณไม่อยากดู คุณไปเทรดกราฟเส้นได้ แต่ถ้าคุณอยากใช้ตรงนี้ คุณอยากดูอารมณ์ของตลาด คนในตลาดเขาทำอะไรยังไง ใช้แท่งเทียนได้ เพราะว่าราคาเปิดปิดของแท่งเทียน มันมีนัยสำคัญนะครับ ยิ่ง time frame ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันยิ่งมีความสำคัญ แล้วก็เหตุผลที่ผม เลือกใช้ candlestick เนี่ย มันก็คล้อยตามมาจากเรื่องของการที่ผมไม่ได้เทรดแค่ binary นะครับ ผมเทรดอย่างอื่นด้วยนะครับ มันมีเยอะแยะมากแล้ว แท่งเทียนเนี่ยมันสามารถอ่านอารมณ์คนในตลาดได้ ยิ่งเป็นตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าแท่งเทียนได้เปรียบมากนะครับเนาะ มันก็ประมาณนั้น ข้ามแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น engulfing ใช่ไหมกลืนกินนะครับ กลืนกินแนวโน้มเป็นอะไรขาลงเนี่ย แล้วก็ follow ได้แหละนะครับ การเทรดมันไม่ยากแต่ว่า เมื่อตลาดมันวิ่งไป มันมีความผันผวน มันไม่วิ่งแบบเดิมนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่า เฮ้ยทำไมเราต้องศึกษาและเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ เนาะ โอเค ไปต่อครับ นี่ก็ win อันนี้ก็เป็นจังหวะเหมือนเดิมครับ เนี่ยจะเห็นนะ จังหวะในตลาด OTC อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ ผมก็เลยเลือกวันนี้ก็มาพูดเรื่องของตลาด OTC หน่อย จังหวะการเข้าคลิปวิดีโอนี้ผมทำเอาไว้ก็คือ ใครว่างก็แวะเข้ามาดู ผมก็จะไปอธิบายเนี่ยจังหวะนี้ก็ follow แบบง่ายเห็นไหม follow เนี่ยจังหวะนี้จะเห็นว่าเป็นรูปแบบ follow trend ทั้งนั้นนะ ส่วนมากที่ผมเข้าเนี่ย ถ้าสวนก็สวนที่ราคาที่มีนัยสำคัญ ผมพยายามย้ำนักย้ำหนานะครับว่ากราฟมักจะวิ่งไปถึงราคาที่มีนัยสำคัญมากกว่าเสมอ ถ้ามันยังไม่ถึงมันก็ไม่วิ่งนะครับ อันนี้แพ้ไปนะครับ <laughs> นี่แพ้ไปนะครับเดี๋ยวให้ดูออเดอร์ที่แพ้อีกรอบหนึ่งอ่ะ อันนี้นะครับ อันเนี้ยแพ้ตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับ แท่งนี้ผมเห็นว่าแนวโน้มขาลง ผมเห็นว่าติดตรงนี้นิดๆ ผมก็ follow ไปใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายนะครับ แรงส่งของแรงซื้อมันเยอะนะครับ ถ้าเป็น pattern ประมาณนี้ผมก็ไม่อยากให้ใครสวนนะ อันนี้ผมก็นะครับห้าวเป้งนะครับ โอเคครับมันเป็นเงินทัวร์นะครับมันก็เลยเป็นความรู้สึกประมาณนี้นะครับมันจะแบ่งกดได้ไง คือยิ่งถ้าเราเทรดไปเรื่อยมันหลักแสนแล้วใช่ไหมทัวร์ผมพูดนิดนึง ทัวร์นาเมนต์อ่ะ มันต่ำอ่ะพูดเงินเราพูดเนี่ยเงินอ่ะเงินของเราอ่ะที่เรามีอ่ะ ถ้าเงินของเรามันน้อยอยู่ เรากดแบบเราต้องละเมียดละไมเราต้องแบบเนี้ยบนะครับพยายามเป๊ะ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 แต่ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มเยอะแล้วเห็นไหมอย่างออเดอร์แบบเนี้ยออเดอร์ 60,000 อะไรแบบเนี้ยผมก็จะตั้งใจกดแต่ถ้าเป็นออเดอร์แบบหมื่นอะไรแบบเนี้ย มันเรามี 200,000 แต่กดแค่10,000มันถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็อยากคว้าโอกาสไว้ใช่ไหม เราแบบถ้าพลาดไม่เป็นไรพลาดแล้วเอาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะดังนั้นเวลาที่เราเทรดอ่ะเราต้องรู้ความเสี่ยงครับนี่สำคัญความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอ่ะมันเท่าไหร่ เราจำกัด มันให้ได้ และเราคิดในหัวไว้ครับว่าถ้าพลาดช็อตเนี้ยจะไปแก้แบบไหน จะทำไงให้ recover มาได้ แล้วมันก็ต้องคิดแบบนี้ทั้งวันนะครับเวลาที่เทรดเนาะโอเคไปต่อเลยนะครับ อันนี้แพ้เนาะเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว เนี่ยมันค้างนะจริงๆแพ้ไปแล้วมันไม่ขึ้นตัวเลขเฉยๆนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ย engulfing นะครับกลืนโซนนี้ใช่ไหม ผมก็ follow ไป ง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ win แล้วนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นตัวเลขนะครับ ระบบมีปัญหานะวันนั้นนะ อันนี้ก็รอเช่นเดิมเห็นไหมครับเบรกก็เข้า อันนี้คือถ้าใครมาดูคลิปวิดีโอนี้คุณจะได้รูปแบบการเข้าจังหวะเบรกไปเลยนะ มันง่ายนะครับเล่นตลาด OTC ผมก็พยายามใครที่ถามผมเอ้ย OTC เทรดไงดีผมก็บอกว่าไม่ต้องไปสวนหรอกหาจังหวะรอกราฟเบรกเล่นรอกราฟเบรกเล่นแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วไม่ต้องไปเล่นยากนะครับ ประมาณนี้ Binary Option ที่ผมสอนได้ก็เพราะว่าตลาดนี้มันแคบ มันเทรดได้ง่ายมันไม่ใช้ความรู้เยอะนะครับ เรียนกันประมาณสัก50 ชั่วโมงประมาณนี้ก็เพียงพอต่อการเทรด Binary แล้วนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ follow ไปแท่งเทียนมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเรียกว่า double candlestick pattern ใช่ไหม เข้าไปนะครับก็ตามนี้นะครับ win ไปต่ออันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ engulfing เห็นไหม break โซนนี้ วิ่งต่อตามแท่งของ master bar นะครับก็ไหลตามไปนะครับจังหวะนี้ก็จะมองเป็น false break ใช่ไหม ประมาณนี้เห็นไหมก็เข้าไป มันก็ไหลไหลลงมาเราก็ win นะครับ <laughs> สวัสดีครับ มีย้อนหลังครับ คลิปนี้คือคลิปวิดีโอ ผมให้ดูย้อนหลังหมดแหละนะครับ เพราะผมรู้ว่าแต่ละคนเขาก็มีเวลาไม่ตรงกันไง จะแบบผมก็ไม่ exclusive ไม่ได้ เวลาของผมมันก็ เวลาที่ผมแบ่งปันให้ได้ผมก็แบ่งปันนะครับ ใครที่ว่างก็แวะเวียนมาดูได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้ก็เหมือนเดิม engulfing เห็นไหม จะเห็นนะครับว่า pattern ในตลาด OTC อ่ะ engulfing และ engulfing เนี่ยที่เกิดขึ้นมันควรจะมีนัยสำคัญก็คือมันควรจะอยู่ในโซนที่มีแรงซื้อหรือว่าเป็น demand ใช่ไหมณโซนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็น demand เข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บผลักดันราคาขึ้นไปทิ้งตัวลงมา จังหวะที่เกิด engulfing ตรงเนี้ยมันเป็น false break แล้วก็เข้าจะแท่งถัดไปได้ประมาณนี้ ไปต่อ โอเค อ่ะตรงนี้ก็เจอ pin bar นะครับ นี่เห็นไหมทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัวมาเจอ pin bar ปึ๊บ pin bar มันคุมนะครับ คุมโซนอยู่ด้านบน มันมีแรงขายส่งเยอะมากใช่ไหมแรงขายที่เข้ามามันก็อยู่บริเวณ supply นะครับ มันก็ follow ไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะ อันนี้เป็นการเล่นตามกรอบนะ ผมอธิบายก่อนในกรอบเนี่ย ที่เราเรียนกันมาเนี่ย ที่ผมสอนลงไปเนี่ย ผมสอนลง YouTube ไปมันจะมีอยู่แค่ เรื่องของกรอบราคา ที่เราเรียกว่า sideway แต่ในหนึ่งกรอบราคานะครับ มันสามารถอ่านแรงในกรอบราคาได้ เราสามารถอ่านแรงในโซนตรงนี้ได้นะว่า มันเป็นแรงอะไรกันแน่ เป็นแรงซื้อหรือแรงขาย แล้วเราจะรู้นะครับว่า กราฟมันมีโอกาสเบรกไปทิศทางไหนมากกว่ากันนะ อันนี้ก็เป็น special นะครับ ซึ่งก็ยังไม่สอนที่ไหนหรอกนะครับ <laughs> ก็ยังไม่สอนหรอกนะครับ ก็พยายามเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆครับ มันความรู้นี้มันมูลค่ามันก็มีของมันนะ ผมก็ ถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ปล่อยหมดเลยไม่ถ้ามึงจะกักไว้ทำไม อันนี้ผมพูดเลยว่า บางเรื่องผมคิดว่า เก็บไว้ก่อนดีกว่า อะไรแบบเนี้ย มันต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะ ไม่อยู่ดีผมบอก เฮ้ย อ่ะ ผมจะมาสอน อ่ะ เนี่ย วันเนี้ยเจอกัน เรายาวๆไปเลย สอนทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมง ผมนั่งตาเปียกตาแฉะอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังอายุน้อย ผมก็ยัง นั่นแหละ มันยังมีอะไรให้ผมเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าผมไปเรียนไปศึกษา ทดสอบแวะกลับมาสอน มันก็วนเป็นวัฏจักรที่ผมก็เรียกว่าลูปนรกก็ได้ หมายความว่าผมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตนะครับ แต่ว่าผมขอเวลานะ ประมาณสักอีก5ปีหรืออะไรแบบนี้ จนผมมีความรู้สึกว่า อยากเลิกเทรดแล้ว ผมก็จะมาปล่อยความรู้ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ แจกอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ใช่ความรู้มันอยู่ในสมองนะครับ มันมีมูลค่ามหาศาลจริง แต่ว่า มัน ต้องอยู่กับคนที่คู่ควรด้วยใช่ไหมใครแม่งเก่งจริงอะไรแบบเนี้ยผมก็อยากสอนฟรีผมไม่อยากเก็บตังค์หรอกตรงนี้ก็ engulfing เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็กลืนกินเนี่ยเรากลืนกินโซนอะพูดง่ายๆครับเราหาโซนราคา เทรดตามโซน เทรดตามกรอบ เล่นจังหวะ breakout เล่นจังหวะ breakout มันเป็นจังหวะ follow นะครับ แล้วก็เราไปเทรดอะไรก็ตามบางส่วนมากมันก็เป็นจังหวะ follow เท่านั้นที่เราจะได้ตังค์ นะถ้าเราสวนก็ต้องสวนราคาที่มีนัยสำคัญนะนี่ผมพูดวนบ่อยแล้ว อันนี้ก็ engulfing แล้วก็ชิงจังหวะเข้าสั้นๆนะครับ อันนี้ เอาละตอนนี้เรา 470,000 แล้วนะ 460,000 แล้ว อันนี้ผมรัวเลยนะครับ ผมเห็นแท่งนี้นะครับ เห็นว่าโอ้ยกลืนกินแล้วกลืนกินแล้วต้องลงนะครับต้องลง เรียบร้อยขึ้นไป <laughs> ถ้าขึ้นแบบนี้ผมก็รู้ตัวเลยโอ้สวยแล้วกูสวยแล้วกูนะครับแบบนี้ก็คือไม่รอดนะแบบนี้ไม่รอด โอเคเดี๋ยวอธิบายให้นะครับ อ่ะมันไม่รอดตรงไหนนะครับตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ผมก็ดูแล้วปุ๊บ ตรงนี้ใช่ไหมมันทิ้งตัวลงมาปุ๊บผมเข้าตรงนี้ ไม่รอด มันอันนี้กลืนอีกกลืนกินอีกกลืนกินอีกแสดงว่ามันทับครับมันเริ่มทับซ้อนแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยจน ไม่ได้มีนัยสำคัญแล้วใช่ไหม ไม่มีนัยสำคัญแล้วผมก็ยังตามไปผมก็ยังมองว่าโอ้ยมันต้องไปให้ได้นะครับซึ่งนี่ครับนี่คือ ฝืนนะครับเขาเรียกว่าคนที่ฝืนนะมันฝืนนะครับด่าตัวเองนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ต้องไปปรับแก้นะ ถือว่าเป็นช็อตที่มันไม่เกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นทีนึงเราก็อย่าไปพลาดมันนะอย่างตรงนี้ผมก็พลาดอีกเนาะ พลาดก็แก้ไปครับเป็นปกติอยู่แล้ว ประมาณนั้นไปต่อแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องของท้ายคลิปเดี๋ยวพูดเรื่อง การเทรดทัวร์ให้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยกลืนกิน ไอ้พวก price action ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันจะ รวมกันมาเป็น pin bar รวมกันมาเป็น engulfing แค่นี้ อันนี้ผมปล่อยให้แล้วนะโอ้ใครดูคลิปนี้น่าจะได้อะไรเยอะ แบบนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม จังหวะเข้าของผมแค่นี้แหละ การเข้าที่ดีมันควรจะหลุดโซน ก่อน หลุดโซนแล้วไปต่อแล้วก็เล่น ถ้าหลุดโซน แต่ดูแล้วไม่ไปต่ออย่าเพิ่งเข้ารอ confirm หรือถ้าดูแล้วไปต่อไม่น่าไหว แรงไม่น่าพอมันจะเกิดเป็น false break นะครับ นี่ concept เลย นี่ก็ win ไป อันนี้ก็เล่นจังหวะ break out นะครับจริงๆก็ ออเดอร์นี้ควรเข้าแท่งนี้แล้วนะครับแต่ผมมาไม่ทัน ผมมาทีหลังผมมองว่าน่าจะลงต่อแต่อันนี้น่าจะแพ้ ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ไอ้แท่งนี้ผมคือมันเป็นแท่งแดงก็จริงแต่ว่าถ้าให้ดีมันขึ้นไปปิดเขียวเป็นประมาณนี้ ผมว่าน่าเล่นกว่าน่ากดลงมากกว่า แต่ไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าน่าจะพลาดน่าจะแพ้ โอเคไม่เป็นไรอันนี้จะเล่นจังหวะ follow นะครับไม่รอดเห็นไหมผมก็เลยเนี่ยจังหวะนี้ ที่ผมเข้าแล้วมันแพ้กราฟมันดีดขึ้นไปทิ้งตัวลงมาต่อผมก็ follow แท่งนี้เลยกะว่าแก้ไม้นะครับ แก้ไม้จากเดิมใช่ไหมแล้วมันก็ทิ้งตัวลงมา ประมาณนี้ อันนี้ก็ ผมก็มองว่าน่าจะทิ้งตัวลงแล้วมันก็ไปอยู่ กรอบนี้นะครับปึ๊บมันเป็นกรอบอยู่ตอนนี้คือมันยังไม่เบรกชัดแหละ แต่ผมอยากเข้าแหละผมดูแล้วน่าจะทิ้งตัวลงได้นะครับ ไม่รอด เป็น false break นะครับกลับขึ้นไปได้ เพราะว่าแท่งนี้มันไม่ผ่านโซนนะครับมันยังติดไส้อยู่เห็นไหม มันยังติดไส้อยู่ไม่รอดนะครับอันนี้ก็ เล่นในกรอบนะเป็นกรอบปุ๊บเนี่ยดูแท่งก็เห็นแหละเนาะว่า นี่นะครับเป็น hammer 2แท่งนะผลักดันราคาผมก็ follow ไปนะครับ follow ไป ราคาก็มีโอกาสไหลขึ้นต่อ หนังสือรอก่อนครับ คือตอนนี้ผมรออยู่ไงถ้าผมได้มาผมก็ปล่อยให้เลยนะครับตอนนี้ ยังไม่มีนะครับ ก็คืออยู่ที่ โรงพิมพ์เขาทำอยู่แหละเขาพิมพ์อยู่นะครับมันต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่ามันพิมพ์ออกมาเสร็จก็คือมันต้องเข้าเล่มอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะจำหน่ายออกไปเนาะ อ่ะ หมดแล้วอันออเดอร์สุดท้ายแล้ว โอเคหมดแล้วนะครับอันนี้ออเดอร์สุดท้ายเนี่ยก็ follow ตามแท่งเทียนแม้แรงส่งมีราคาให้วิ่งต่อผมก็เล่นนะครับอันนี้เป็นจังหวะทั้งหมดทั้งมวลนะ ของการรัวไม้ในการเทรดนะครับทัวร์นาเมนต์นะครับผมซึ่ง ถ้าใคร อยากลงนะครับก็ จัดไปนะครับสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ทัวร์นาเมนต์มันจะมีเรื่อยๆผมขอพูดถึงทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์มีคนถามเข้ามาว่า แข่งทัวร์ทำไงก็เนี่ยลงสมัครนะครับนะ แล้วก็จ่ายตังค์เข้าไปนะครับแต่ถ้าเรา มี VIP นะครับเราก็ได้รับสิทธิ์นะครับในการแข่งฟรีครั้งหนึ่ง นะ โอเค OTC ต่างกับวันธรรมดาตรงไหนก็ ผมไม่ตอบดีกว่านะครับ ผมไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะมันมีโอ้โหพูดจนเบื่อครับ นะมันเยอะมากครับ คือคนทุกคนพูดไว้หมดแล้วว่า OTC กับวันธรรมดาต่างกันไง ผมก็พูดไว้เยอะมากนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเค หนังสือสำหรับใครที่รอ ซื้อ นะครับ อ่ะเอางี้ดีกว่า คนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ตอนนี้เลยนะ ถ้าใครอยากได้หนังสืออะ แต่ว่าจะไม่ได้ราคาปกติไม่ได้ราคา pre-order นะ อันนี้เป็นเล่มตัวอย่างนะครับหนังสือจริงยังไม่มา เล่มตัวอย่างยัง มันก็เนื้อหาก็ เล่มผมเขียนคือด้านในโอเคแล้วแต่ว่า ปกยังไม่ใช่ปกจริงนะครับปกจริงจะหนากว่านี้จะเป็น300แกรมนะครับกระดาษนะ ก็ยังต้องรอดูตัวจริงนะครับซึ่งตัวจริงจะดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็การเข้าเล่มอะไรต่างๆมันจะดีกว่านี้เยอะนะครับรอติดตามแล้วกัน แต่ว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ผมแค่10เล่มพอนะผมสั่งทำไว้เยอะมากนะครับสั่งทำไว้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่ได้ใครที่แบบผมกลัวผมไม่ทันนะครับผมทำไว้เยอะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมสั่งผลิตไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ หน้าร้านไม่มีขายแค่ในเพจเท่านั้นก็คือคนที่ติดตามเพจเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษอะไรคงไม่มีให้อ่ะนะในหนังสือเล่มนี้ผมกล่าวว่า อ่ะผมก็ยื่นหนังสือให้คุณคุณเอาตังค์ให้ผม แล้วในหนังสือมันมีความรู้อยู่นะคุณก็ไปอ่านแล้วกันแล้วถ้างงตรงไหนคุณก็มาถามผมมาคุยกับผมนะครับเพราะว่าผมก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้มันงงโอเคผมจะปรับแก้ให้ดีขึ้นนะครับแล้วในปีถัดไปอะไรแบบนี้ผมก็เขียนปรับแก้หนังสือให้มันดีขึ้นแล้วผมก็จะบอกคนก่อนหน้าว่าเราปรับแก้อะไรตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะดังนั้นก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าได้ไปแล้วมันจะจบเลยนะครับผมก็ช่วยนะครับถ้าคุณงงนะครับแต่ผมไม่สามารถช่วยแบบจับมือเทรดจับมือสอนเทรดอะไรได้นะครับเพราะว่า โลกแห่งความเป็นจริงเนาะมันก็ทุกคนต้องดิ้นรนทุกคนต้องสู้นะครับแล้วผมทำหนังสือมาเนี่ยโอ้โห เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็อยากทำไงเนาะใจมันอยากนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ผมให้แค่10เล่มเท่านั้นนะตอนนี้ไปทักในเพจนะครับบอกว่า ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ บอยบอกว่าบอยจะขายให้10เล่มนะครับแล้ว10เล่มเนี่ย จากเดิมราคาเต็มอยู่ที่ 2,500 ผมขอ 2,000 แล้วกัน แพงกว่าคนที่ pre-order 1 บาทนะครับ pre-order ผมให้ 1,999 แต่ว่า ตอนนี้ขอให้ 10 เล่มเท่านั้นนะ เล่มละ 2,000 นะครับ ถ้าใครอยากได้ลองไปสั่ง ละกันเนาะประมาณนี้ ถือว่าเป็นราคาพิเศษให้ลด 500 บาทนะครับ โอเค แล้วหนังสือเป็นแบบไหนเผื่อใครไม่เห็น เป็นแบบนี้ แบบนี้ เพื่อนผมมันก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้บอยมึงขายหนังสือทั้งที โอ้โห ทำปกเป็น อะไรนะ ทำปกแบบ เขาเรียกว่า ปก present อะปก present งานอะผมว่าบอกมันก็จริงนะ แต่ว่าผมไม่มี คนที่เขามาดีไซน์เรื่องของรูปแบบหนังสือให้ ผมกล่าวว่าผมอยากทำเองทั้งหมด ผมอยากให้ทีมผมและแอดมินแล้วผมเนี่ยทำเองทั้งหมด ผมอยากดูว่าศักยภาพกูเนี่ยนะครับ มันจะทำได้ประมาณไหนว่าเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรพวกนี้ไงเนาะก็นะครับ <laughs> มันเลยได้ประมาณนี้นะ <laughs> ก็ขออภัยนะครับ แต่เนื้อหามันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ผมเขียนในเล่มดีนะครับ แต่ว่าไอ้ปกด้านนอกคนเขาจะดูรู้สึกว่าเล่มมันใหญ่มากเล่มมันหนามาก แต่ ผมอยากทำแนวตั้ง แต่แนวตั้งมันใส่รูปไม่ได้ไงท่านผู้ชม มันใส่รูปไม่ได้นะครับ ใส่รูปไปแล้วมันความรู้สึกว่า มันอ่านยาก รูปมันดูยาก ผมเลยทำเป็นแบบแนวนอนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจ เอ๊ะทำไมมึงเป็นเล่มแบบนี้วะนะครับ นะสั่งในเพจครับ ไปเข้าในเพจได้เลยนะ โอเค ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คืนนี้ผมจะลง stream ก่อน แล้วผมจะขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ ถ้าใครยังว่างนะครับ รอเจอกัน เดี๋ยวเราจะมาเทรดเงินจริงกันนะครับ วันนี้ผมเตรียมเงินมานะครับ100 ดอลลาร์นะครับสำหรับบัญชีจริง เดี๋ยวเราดูกัน ใครว่างนะครับ เดี๋ยวมาแจมกันได้เดี๋ยวผมจะเทรดนะครับ100 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า100 ดอลลาร์นี้จะทำอะไรนะครับ โอเค งั้นก็คลิปวิดีโอนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ